อืม อืม กลิ่นทุเรียนชัดมาก อืม อืม ละมุนมากเลย อืม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Big Bo นะคะ คลิปนี้ Big Bo จะมารีวิวขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ตัวนี้ Big Bo สั่งมาจากเพจ อ่า ทรี เอส ไอ เอส Selected Goods นะคะ ทรี ที่เป็นเลขสามนะคะ ก็ไปเจอมาจากใน Facebook คือร้านนี้เขามีกิมมิคดีมากๆเลยทุกคน เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ เขาก็จะให้กล่องแบบนี้มานะคะ นี่ โอ้โห ถือได้ว่าทั้งกล่องนะคะ ทั้งแพคเกจจิ้งต่างๆเนี่ย ถือได้ว่าแบบสวยมากนะ ดูหรู ดูพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็กิมมิคของร้านนี้ที่บอกว่าน่าสนใจนั่นก็คือเขาตั้งชื่อไส้ของขนม แต่ละไส้เป็นชื่อของวัคซีนค่ะทุกคน หนึ่งโพสต์เท่ากับมอบ หนึ่งโดสนะคะ ทางร้านจะมอบขนมให้บุคลากรทางการแพทย์ หนึ่ง โดส ก็คือเขาเรียกเป็นโดสเหมือนวัคซีนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชิ้น เพียงลูกค้าโพสต์รูปสินค้าลงโซเชียลมีเดียช่องทางใดก็ได้ แล้วก็แท็กร้าน สาม เอส ไอ เอส นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกิมมิคของเขาที่บอกว่าชื่อของขนมแต่ละไส้เนี่ยเขาตั้งชื่อตามชื่อวัคซีนโควิดทุกคน ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด หก ไส้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะด้านในดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ กล่องแพ็กเกจเนี่ยเขาคือทำดีมากเลยนะทุกคน อันนี้เป็นกล่องจะเป็นแบบเป็นลายเป็นลายนูนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือขนมด้านในเท่ๆอันนี้คือไส้ Moderna นะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองอัลมอนด์ ทุกคนเราอยากจะให้สังเกต ทีนี้เรามาดูไส้ถัดไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น Novavax นะคะ จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เห็นไหม เห็นหน้า เห็นหน้าน้องไหมทุกคน น้องจะเป็นลายนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น AstraZeneca นะทุกคน เอ แซด ค่ะ AstraZeneca เนี่ยจะเป็นรสงาดำนะจ๊ะ เห็นปะ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น Pfizer ค่ะ Pfizer นะคะ เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออก เห็นไหม จะเป็น Pfizer Pfizer เนี่ยจะเป็นคัสตาร์ดนะทุกคน อันนี้จะเป็น I am อ่า อ่า I am vaccinated นะคะ เป็นเม็ดบัว แล้วก็สุดท้าย ตัวนี้จะเป็น อ่า Johnson and Johnson นะคะ ทุเรียนหมอนทองไข่จ้า คือน้องน่ารักมากอ่ะ คือน้องแบบแต่ละหน้าก็มีลายของตัวเอง เป็นลายของวัคซีนของตัวเองนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันสักรสหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น Pfizer นะคะ เป็นคัสตาร์ดไข่เค็มจ้า แกะห่อมาก่อน ดูเห็นไหมเห็นไหมตัวเอง มันเป็นเหมือนลายลาย Pfizer นะคะทุกคน นี่ น้องก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ น้องก็คือตัวเล็กๆพอดีคำในห่อเนี่ยเขาก็จะให้กระดาษแบบนี้มานะคะ เขาเขียนว่า Pfizer คัสตาร์ดไข่เค็มนะคะ วิธีการฉีดความอร่อยและเสริมพุงคุ้มกันนะคะ ควรเก็บในตู้เย็นเพื่อรักษาคุณภาพของรสชาตินะคะ นำออกจากตู้เย็น สิบถึงสิบห้า นาทีเมื่อต้องการรับประทานนะคะ หากเก็บก็หากเก็บนอกตู้เย็นนะคะ ควรบริโภคก่อนอ่าวันที่หมดอายุนะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดนอกตู้เย็นนะเขาน้องจะอยู่ได้แค่หนึ่งเดือนนะคะ แต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ยน้องจะเก็บได้ถึงสามเดือนนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือไส้คัสตาร์ดนะคะ อันนี้ตอนที่โบนัสลงมีดไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันนุ่มมาก แทบจะไม่ได้กดแรงลงไปเลยนะคะ คือความนวลของน้องอะ่ะ แล้วก็น้องหอมนะ หอมเนย หอมเนี่ย อืม นี่นะคะ ชิมเลย อ่ะ อ่ะหกอืม อืม ละ นมากเลยทุกคน อืม น้องหอมมากเลยอ่ะ มีความละมุนของคัสตาร์ดและความนัวของไข่เค็มนะ อืม หอมมาก หอมเนยมาก หอมละมุนมาก น้องคือดีอ่ะ อันนี้เป็น Johnson and Johnson นะคะ เป็นไส้ทุเรียนหมอนทองไข่จ้า น้องยิ้มด้วยอะน้องน่ารักอะ อืม อึบ ว้าว ปึ๊บ เห็นไหม น้องเห็นไหมทุกคน นี่เป็นหมอนทองไข่นะจ๊ะ อืม อืม กลิ่นทุเรียนชัดมาก อืม ไข่เค็ม คือมันไม่ได้ไข่เค็มเป็นลูกๆนะ เหมือนเขาแบบสอดไส้ไข่เค็มอะ อืม แต่ทำไมทุเรียนชัดขนาดเนี้ย ดี ชอบ ค่ะ น้องคนนี้นะคะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เขาคือ โนวาแวกจ้า จุ๊บ นี่ น้องเป็นรสดาร์กช็อกโกแลต อันนี้รสดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ชิมเลย อืม น้องดีมากอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ สัมรสสัมผัสอ่ะ ความนุ่ม ความละมุน ความอะไรเงี้ย อารมณ์คล้ายๆกับกินไอ้นี่เหมือนกันนะทุกคน บราวนี่อ่ะ แต่ว่า น้องจะมีความเข้มมาก อันนี้คือดาร์กช็อกโกแลตเลยอ่ะ น้องเข้มมากเลย หวานน้อย แต่ว่าละมุน อารมณ์เหมือนกิน เหมือนกินช็อกบอล เหมือนกินบราวนี่อ่ะ ความนุ่ม ความหนึบ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าอร่อยค่ะ อืม ชอบอ่ะ ละมุน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอ่ออร่อยนะคะละมุนแล้วก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาของขวัญนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปฝากให้ของขวัญผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ โบนัสว่าตัวเนี้ยเหมาะเลยทีเดียวนะคะและยิ่งเข้ากับช่วงเทศกาลช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อมาลองทานหรืออยากจะซื้อเป็นของขวัญนะคะ เข้าไปที่ เพจนะคะ สาม เอส ไอ เอส ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยช่องทาง Facebook นะคะ ไอ จี ไลน์ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปเสิร์ชหากันดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะโบนัสขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย